สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมสล็อตเกมมาจองเวของค่าย pg นะคะ
娃娃，
เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลย วันนี้เรามีทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เราจะเดิมพันตรงที่ ยี่สิบ บาทนะคะ ดูนะคะว่าเราจะได้กี่บาทนะคะวันนี้ เริ่มปั่นกันเลยนะคะ
二条，
ทุกคนค่ะทางเว็บยูฟ่าหกแปดเก้าอีของเรานะคะ
二条，
สมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำนะคะ สมัครได้ทุกคนเลยนะคะ ไม่ต้องทำเทิร์นอีกด้วย และเว็บของเราถ้าใครสมัคร หนึ่งร้อย บาทนะคะรับฟรีสูตรบาคาร่าหรือสูตรสล็อต
二条，
แม่นยำถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และรับฟรีชุดป้องกันโควิดนะคะ
二条，
ทางเราส่งตรงถึงหน้าบ้านของท่านเลย ไม่ต้องออกมา ไม่ต้องออกไปรับที่ไหนค่ะ ปั่นกันต่อนะคะ ปั่นต่อ ได้ไหมเอ่ยโอ้โห
中原一点红，
ได้อีกแล้ว
五条，
โอ้โห อีกแล้วค่ะ
中原一点红，
ไปจ้า
五倍
แตกไปเลย แตก แตกไปเลย ขอหนักๆค่ะ โอ้โห ได้อีกแล้ว แตกเหมือนแจกจริงๆ โอ้โห แตกได้แตกดีขนาดนี้ แตกเหมือนแจกนะคะ ทุกคนรอไหวเหรอคะ รีบมาสมัครกันเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีรายได้หรือช่วงนี้อยู่บ้านเฉยๆนะคะ
中原一点红，
แนะนำเพื่อนๆมาสมัครกับเว็บเราได้นะคะ คนที่แนะนำนะคะ รับฟรีทันทีนะคะ หนึ่งร้อย บาท สำหรับใครที่มีทุนน้อยนะคะ ก็เล่นได้เหมือนกันนะคะ ก็อย่าพลาดความสนุกนะคะ ของเรามีเยอะแยะ มีหลายเกมให้เลือกมากมายเลยนะคะ ต้องเข้ามาสมัครกันแล้วนะคะ แอปยูฟ่าหกแปดเก้าเอสค่ะ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่ารอช้าปั่นต่อ
中原一点红。
ปั่นต่อ ไปต่อ ไปต่อจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกค่ะ ไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
新来的是。